สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงนะครับ สวัสดีสำหรับช่องพี่สองนะครับ JO1 Official นะครับ เช้านี้ก็อัปเดตให้ชมกันครับ ในโดมครับ เมื่อเช้าไลฟ์สดให้ดูไปแล้วนะครับ บรรยากาศในโดมเป็นไง วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้ก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ น้องๆกำลังซ้อมอยู่นะครับ ซ้อมอยู่ และเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เดี๋ยวไปแวบๆอาจจะได้ยินเสียงเฉยๆนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับบรรยากาศรถมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ติจะเดี๋ยวไม่มีที่จอดละ เต็มไปหมด รถก็จะจอดเต็ม ที่อัปเดตนะครับ เวทีนะครับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เวทีนี้นะครับ เวทีนี้ก็ฤดูกาลนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่างกำลังทำเวทีให้อยู่นะครับ อันใหม่นะครับ สอนนุชจัดใหม่ให้นะครับ วันนั้นลูกสาวนะครับ น้องอุ๋งอิงนะครับ บอกอยากได้เวทีใหม่เหมือนกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แม่นุชก็เลยจัดให้เลยซอนนุชนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำอยู่นะครับ แต่ว่าเวทีนี้นะครับ ก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าจะใช้แค่ซ้อมนะครับ เวทีใหม่ก็ทำไปด้วยนะครับทำไปด้วย ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ ช่างทำคนเดียวแต่เร็วมากครับ เพราะเป็นช่างมืออาชีพนะครับ อาชีพเขาคือทำเวทีอยู่แล้วนะครับ ก็คือช่างสุขนะครับ คนที่ทำเวทีให้กับวงหมอลำหลาย ๆ วงนะครับ แล้วก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ช่างสุขก็เป็นคนทำนะครับ ก็ทำคนเดียวนะครับ อันนี้ก็ทันอยู่แหละครับ เพราะว่าใช้แค่โครงนะครับ มาแทนโครงที่เห็นนะครับ คือช่างสุขจะทำแบบเนี้ยหมดเลยนะครับ โครงที่เห็นนี่ครับทำคนเดียว วันนี้ก็แค่ครึ่งวันเมื่อวานน่ะคืบหน้าไปเยอะเลยครับนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับครึ้มนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าก็ปล่อยๆมานิดหน่อยนะครับ ไม่มีแดดนะครับ นี่ก็พ่อแหลมนะครับพ่อแหลมจะออกไปจวดนะครับวันนี้ อันนี้ใส่สีส้มนะครับ เสื้อคุณพ่อกรรชัยนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆวันนี้ครับ อันนี้ก็นี่ครับ วันนี้ได้ข่าวว่าทีมงานถ่ายผู้กำกับคายอ้อนะครับมานะครับ แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะมาที่นี่หรือเปล่า ตอนที่นี่ยังไม่เห็นนะครับว่ามานะครับ เลยไม่ทราบว่ามาหรือเปล่านะครับ ครับ เนี่ยครับ ที่หลายคนถามนะครับว่า ทำไมหญ้าในโดมอ่ะไม่เห็นมีใครตัดนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่า เก็บไว้นะครับ ให้เนี่ยครับชาวบ้านครับแถวนี้ครับเขาก็จะมาเกี่ยวไปให้งัวกันนะครับ เนี่ยครับ เกี่ยวหญ้าไปให้งัวกันนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีรถมาเนี่ยครับ มีรถมาใส่นะครับ เขาเห็นว่าตรงนี้มันไม่ได้ใช้อะไรเนาะเขาก็เลยเก็บไว้ก่อน ให้พวกเนี้ยให้ชาวบ้านแถวเนี้ยมาได้เกี่ยวให้งัว นะครับเนี่ยก็มาเกี่ยวกัน คนก็เอ๊ะทำไมไม่ตัด เพราะว่า มันยังไม่มีพื้นที่มันยังไม่ได้ใช้ บอสก็เลยว่าเก็บไว้ก่อนอย่างนี้แหละ ให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วย นะครับ นี่ครับ แต่ทางฝั่งนู้นนะครับ ให้ดูอีกฝั่งนะครับ เนี่ยส่วนทางฝั่งนี้นะครับเมื่อ วันก่อนนะครับ แอดมินเบนซ์กับ เงาะน้อยนะครับทำการตัดเพราะว่าทางด้านเนี้ยติดกับบ้านบอสเนาะเขาก็กลัวงูนะครับก็เลยตัดกันแล้วก็ฝั่งที่อยู่ฟากแบบต้นไม้ตรงเนี้ย นี่ก็ตัดไปแล้วนะครับ ตัดหญ้าไปแล้ว นะครับ นี่ก็เลยเนี่ยครับ แต่ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็ อันนี้เก็บไว้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ยังไม่ได้ทำอะไร เลยเก็บไว้นี่ครับ ก็มาเกี่ยวหญ้ากันไปนะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัด เนี่ยแหละ แล้วไปให้งัวนะครับ แต่พื้นที่ที่เราใช้ครับอย่าง ด้านในครับด้านใน ตรงนู้นนะครับในสนามก็ตัดเลยนะครับไม่ได้นี่นะครับตัดแล้วนะครับด้านในนะครับ ที่อยู่ตรงนู้นนะครับที่น้องเสื้อขาวกำลังเดินไปฝั่งนู้นนะครับแถวหน้าบ้านพักหน้า ลงห้องซ้อมดนตรีอย่างเงี้ยตัดแล้วนะครับ เราก็ตัด แล้วก็ตรงแถวที่พ่อแหลมยืนอยู่กับเสื้อสีส้มๆรถสีขาวจอดนะครับ ตรงนั้นก็ตัดออกบ้างบางส่วนนะครับแต่ส่วนที่ ติดด้านหลังติดกำแพงนะครับรถไม่ได้เข้าไปจอดนะครับเขาก็จะเก็บไว้นะครับ เพื่อให้อย่างนี้แหละครับชาวบ้าน มาเกี่ยวไปเลี้ยงงัวนะครับ ได้ประโยชน์นะครับ พี่เขาก็เข้ามาเกี่ยวเลย บอสก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่า อ้าว น่าจะเป็นทีมงานหรือเปล่า น่าจะเป็นทีมงานหรือเปล่า ทะเบียนขอนแก่น ใครกันหนอ สวัสดีครับ จากไหนครับ
ปักเป้าครับ
อ๋อ มา เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ทีมงานผู้กำกับนะครับ พอดีเขามาหาพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เลยให้เข้าไปข้างในนะครับ จอดรถด้านใน นี่ครับ ก็เกี่ยวกันอยู่ครับ หญ้าเอาไปให้งัวนะครับ เอาหมดนะครับ เกลี้ยง นี่ครับ เต็มคันรถครับ ไม่ต้องกลัว กำลังเกี่ยวอีก ไปเป็นหน้าเลยครับ ไปเป็นแผงเลยครับ ไปเป็นแผงเลย เอาเป็นหน้าไปเลยครับ ลุงนั่งเกี่ยวเป็นแผงครับ เยอะ นี่ครับผม อยู่ก็พึ่งพาอาศัยกันครับ พื้นที่แถวนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ บอสก็ให้เข้ามาเกี่ยวได้นะครับ ที่บางคนบอกว่าเขาเก็บหญ้าไว้ให้งัวนี่แหละครับ ไม่ได้งัวในโดมไม่มีนะครับ งัวนอกโดมครับ ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ ก็พึ่งพาอาศัยกันครับ ดูแลซึ่งกันและกันไปครับ นะครับ ครับ และนี่ก็คือนะครับบรรยากาศนะครับ ยามสายๆนะครับ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องพี่สองนะครับ พี่สอง JO1 Official นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคลิปดีๆ พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ